ก็ถึงเวลาในการทำคลิป คลิปดีนะครับผม เย่เย่เย่ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับผม ซึ่งการ แบบการแบบ แบบเปิดคลิปแบบนั้นก็ได้มาจากอย่างนี้ครับผม <laughs> แฮะประกาศลัทธิ ก็คือเป็นการประกาศรางวัลเลยวะมันเย็นนี่ครับผม ประกาศรางวัลสุดยอดลัทธิสาวเฟสห้า ซึ่งหลายคนที่อยากรู้ว่าคืออะไร อ๋ออนิเมะนี้ครับผมอนิเมะ เจ้า สาวผมเป็นเฟสห้านะครับผม ว้าว ดี <laughs> ก็คือเป็นอนิเมะนะครับผม ก็คือ ก็ได้เปิดคลิปแบบนั้น ซึ่งซึ่ง สมาชิก เออสมาชิกมีอยู่ห้าสมาชิก นั่นก็คือ
กับหัวใจอัน
คลิปคลิปนี้ คิว แอนด์ คลิปนี้ คิว แอนด์ เอ อยากตอบคำถามก็ตอบมาเลยครับผม ไม่ต้องดูคลิปก็ได้เนาะ แต่สำหรับคนที่อยากรู้ก็ดูเอา ซึ่งมันมีประมาณ กี่ลัทธินะ อ๋อ มีลัทธิ อิจิกะ อุซุบะ อิซึกิ และนีโนะ มิคุ ซึ่งผมขอ spoil ไว้เลยครับ ซึ่งมิคุอ่ะมันมีฝั่งเลือกเพียงแค่คนเดียว ซึ่งคนเดียวนั้นนั่นก็คือ คนนี้ครับผม เหนื่อยใจ เอฟ เอฟ นะครับผม เย้ยูฮูอ่ะเดี๋ยวผมมา
ทีมของลัทธิมิคุจังนี่ไม่ต้องเสียใจไปนะ คะแนนมันห่างกันนิดเดียวเกือบได้ที่หนึ่งนะ
เรา spoil ให้นะครับ
ลัทธิของมิคุจังเนี่ยได้คะแนน
เดี๋ยวผมไอ้โปรโมทนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมโปรโมทให้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวไอ้
ทีมในปาร์ตี้ไปทั้งหมด
เดี๋ยวไอ้ติดจามไปก่อน เออดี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  ค่อยโปรโมทเถอะค่อยโปรโมทเดี๋ยวก่อนเออค่อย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  อ่ะ
สมาชิกมีถึง หนึ่งคน
ซึ่งโอ้
แหกตู
หนึ่งไลค์หนึ่งสองสาม สองสาม ไลค์หนึ่งสองสาม
ดูให้เต็มตาเหล่าสาวกมิคุทั้งหลาย
ว้า
เนี่ยหัวหน้าพวกมึงเขาคนนั้นมีนามว่าเหนื่อยใจ เอฟ เอฟ
ซึ่งสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเหนื่อยใจ เอฟ เอฟ คือใครเนี่ยผมจะให้ดูนะ ช่องสามพัน sub นะไปหาช่องอื่นนะ เนี่ย ตอนนี้มีคนตัวมีตัวปลอมเยอะมากเลย สามคนเองเพื่อนนี้มันน่าคุ้นๆไหวใครๆวะ ใช่เรื่องนี้ไหม เดี๋ยวขอไปคลังวิดีโอก่อน เฮ้ยใช่เรื่องนี้ไหมไอ้นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ คือเรื่องอะไร อืม spoil อนิเมะ <laughs> ผม spoil อนิเมะ อะไร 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 มันชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้ <laughs> เสียงเพี้ยนเร็ว ซึ่งผมก็จำไม่ได้จริงๆนะ ผมก็ต้องมาหาในประวัติการค้นหาดูนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม ใครอยู่วิดีโอทันก็ถือว่าดีไปครับผม ใครอยู่วิดีโอไม่ทันก็ถือว่าเสียใจมากเลยครับผม ผมก็จะพยายามเลื่อนแบบช้าๆหน่อยนะ นี่ทุกคนก็ลองดูนะครับผม นี่ รักสุดเพี้ยนของยายเกียนลูก ใคร ตรงไหนวะ ไม่รู้ กูไม่เห็น ตาดี แต่ไม่เห็นหรอก <laughs> ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ผม อ่าโอเคโอเคโอเคจบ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 อ่ะเขาขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ใครอยากโปรโมทผมก็โปรโมทได้ครับผมอ่ะ แต่ต้องทิ้งลิงก์เครดิตให้กูด้วยแล้วก็ไม่บอกว่า โปรโมท <laughs> ผมจะโปรโมทช่องคุณอ่ะได้ได้ครับได้ครับ ผมก็ให้โปรโมทอยู่แล้ว แต่ถ้าจะก๊อปคลิปอ่ะ ให้เครดิตคุณ <laughs> ให้เครดิตด้วย แต่ถ้า จะแบบมาเล่น map ก็อ่านอ่านป้ายให้หมดด้วยนะ อืม คือมันจะมีคือ ถ้าจะไอเล่น map กระโดดผมอ่ะ คือ เล่นได้ผมไม่ต้องลิงก์ ทิ้งลิงก์เครดิตได้ครับผม หรือทิ้งก็ได้ครับผม หรือบอกมาก็ได้ว่า ช่อง ไหนเป็นคนทำ ผมก็ไม่ได้บอก ผมก็ได้บอกไปใน map กระโดดแล้วล่ะ ว่า YouTube Ccx สองศูนย์สองหนึ่งงั้นไม่ต้องห่วงใครไม่อ่านป้ายก็ ตายซะ ซื้อไอ้บอกชื่อก็ได้แบบนี้ พิมพ์แล้วก็เจอละ เนี่ยทุกคนครับผม นี่คือคลิปแรกของผมเลยนะ ผมไม่ได้เล่น Roblox อะไรนะ ผมเล่น Minecraft จริงๆแบบ จริงๆเลยคือคือมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมว่า ที่เขาเอ๋ป้ายว่าเขานึกว่าผมเล่น Roblox วะ คือตอนนี้ผมได้ลบคอมเมนต์นั้นไปแล้ว แต่เขาบอกว่าเข้า เข้า Minecraft One Block ยังไง เอ้างงดิ เดี๋ยวนึกว่า Roblox จริงๆเหรอ หรือไอ้แบบนึกว่าไปหาโหลด Minecraft จาก Play Store ไม่ใช่ครับผม อันนี้คือ Minecraft เวอร์ชันจริงๆครับผม เป็นแบบ แบบนี้เลยครับผมอ่ะ <laughs> นี่เลยครับผมทำไมผมถึงโหลดได้ก็เพราะอันนี้ไง เนี่ย ใครมาหาดูเอาก็ มีเวอร์ชันนั้นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปโหลดแป๊บนะ <laughs> ยา คือตอนนี้มี หนึ่งจุดเจ็ดจุดสามสี่ แล้วเว้ย เฮ้ย ผมไม่โหลด <laughs> เพราะถ้าโหลดข้อมูลผมก็จะหายหมดเลยว่าผมก็ต้องมาโหลดแบบกระโดดใหม่ๆหมดเลย แต่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง skin Minecraft เนี่ย ให้คนมาทำเองดีกว่า <laughs> ใครอยากทำ skin Minecraft ก็ ยังไม่มีช่องทางติดต่อเด้อ ส่วนไอ้เรื่อง Free Fire ผมจะไม่ได้เล่นนะ คลิปนี้เป็น Q and A อย่างนั้น ตอบคำถามมา แต่ถ้าใครอยากรู้ชื่อผม หรืออยากรู้ ถ้าใครอยากรู้ชื่อผม ตอบคำถามมา ส่วนอายุบอกในเกี่ยวกับแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยบอกในเกี่ยวกับแล้ว ผมอายุสิบขวบ เวลาเอาไม้บรรทัดต้อง เวลาไปวัดต้องเอาไม้บรรทัดไปไปด้วย เพราะเอาไม้บรรทัดไปวัดใช่ครับ เอฟ ซี ดี Zero ไม่ได้ดูทุกคลิป เอฟ ซี เว็บซี ไม่ได้ดูทุกคลิปชอบดูเป็นประจำสำหรับตอนที่เบื่อ ซีเมียน แบงคอกกีสปอร์ต โอตาตัวปลอม และก็ช่องในบิลีบิลีชื่อว่า ซี เอ็กซ์ สองศูนย์สองศูนย์สองหนึ่ง ที เอช ซึ่ง ความจริงผมไม่ได้อะไรหรอกผมเพียงแค่มาดูอนิเมะเฉย ความจริงผมมีนะบิลลี่บิลลี่อ่ะ เนี่ยเข้าแล้วเนี่ย เออเซนเซอร์เลยนะคนตัดต่อ ไม่ขี้เกียจตัดต่อ ผมจะไม่ตัดต่อคลิปอะไรเพียงแค่บอกว่า Q and A ตอบมาไม่ต้องดูคลิป ชื่อคลิปมันชื่อคลิปเป็นแบบนั้นเลย Ccx สองศูนย์สองหนึ่ง ที เอช ซึ่งตอนนี้ก็มีคนกดไลค์ผมไปแล้วประมาณห้าสิบสี่คนนะครับ ตรงไหนมีห้าสิบสี่คนแล้วเหรอ อ่า เนาะ ไปฟังเลย เออไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่วันคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมไอ้ทำคลิปเสร็จปุ๊บผมก็มาลงเลย คลิปมันเองไม่ต้องดูคลิป <laughs> เออไม่แปลกไม่แปลก โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย แล้วเจอกัน